ป๊าดสุดยอดอีหลี ของกินของขายอาหารธรรมชาติจากทางเมืองลาวครับ ทั้งคนมาขายแล้วก็มาซื้อครับ กำลังมา ตลาดไทยลาวธาตุพนมครับ จังหวัดนครพนม ทุกเช้าวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสบดีนะครับ อาดมีฮอดช้างมัน มีหมอลำมีช้าง จุดผ่อนปรนการค้าไทยลาวธาตุพนมนะครับ ป๊าดติโท คักแน่ครับ เขามาจุดแรกกับเต็มเลย ของป่าอาหารธรรมชาติจากเมืองลาว กับปูนากับปูแดงครับ ป๊าดติโท มันขายโลเท่าใดน้อ มันขายโลเท่าใดแม่ ร้อยสามสิบ เอ่อ
ไอ้นะมันเป็นแต่ลิโตนที่ไหนนอน
<laughs> ตัวเดียวขอรอ สุดยอดบรรยากาศตลาดไทยลาวธาตุพนมครับ ผมเข้ามามื้อนี้เป็นมื้อวันวันจันทร์พี่น้องเช้าวันจันทร์ โอ้ของแนวของขายไหม ว่าสิมาตอนด่านเพิ่นเปิดใหม่ๆอะนะ ผมบ่ฮู้ว่าเพิ่นเปิดจักโมงครับ ตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงกว่าๆเต็มละร้านค้า Withi banna ครับ อ่าติโท อันนี้แค่ทางเข้าครับ แค่ทางเข้าก็ยังหลายปานนี้นะ แนวขาย จักเพิ่นเอิ้นหยังปูแดงปูหินหรือว่าปูขน เต็มอะหยะ คักแน่หมากทับทิมใหญ่ อะโวคาโดก็มีนะ อาติโท รถ มายามเช้าๆสิก็ระวังจักหน่อยหนึ่งครับ รถแล่นขนของขนหยังอะนะ เพิ่นเอิ้นอีหยังจังซี่
มากระเดือยจ้า
ฮะ
มากระเดือยจ้า
มากระเดือย
จ้า
เฮากินแนวใดบัดนี้
ไปกินทางในมันจ้า
กินในมัน
จะมีเนื้อนอนคือเม็ดคือเหนียวเหนียวจ้าทางในมัน
มากระเดือยบ่เคยเห็นบัดนี้จราจรติดขัดจักหน่อยทางขึ้นทางเข้า
ปลาหมูมันค่ะ
ปลาหมูบ่นี่
ปลาหมูค่ะพูดละร้อยค่ะร้อยเดียวนะคะปลามองนะคะ
คู่ละร้อย
ปลามองนะคะปลามองค่ะปลาธรรมชาติ
อ่าติโตจุดนี้ครับของธรรมชาติอาหารธรรมชาติหลายแห้งเบิ่งพุ่นพี่น้องเลยทางเข้า
ร้อยเก้า
โพดโผกับปูแดง
หมูแดงร้อยเก้า
เลาะไปเรื่อยๆครับอ๋อไข่มดแดงมีแล้วเด้อไข่มดแดงมีแล้วทางนี้กำลังหยุมกระปูอยู่พุ่นกระปูหน้าคือกระปูหินบุแนวนี่
ปูนาจ้ะ
ปูนาบอกหยุมเป็นหยุมครับผมป้าดิโท
ก็เลือกเอาแต่ตัวมันเป็น
เรียกอะไรตัวเป็นๆขายดีว่ามันแจก <laughs> ขายดีว่ามันแจกครับเออติโทนี่แหละครับบรรยากาศตลาดก็ได้สุดยอดจริงไข่มดแดงก็มีแล้วไข่ฝากมันบ่ทันตรงปานใดไข่มดแดงปลาน้ำโขงหนูนาครับปุ่นทั้งปุ่นอู้ดคักแน่เอาเฮาสิไปซอยนี้ซะก่อนผมมาแต่เช้าครับมื้อนี้มาเช้าอีหลีอลอนี่ล่ะว่าเช้าคนสิบ่หลายครับแต่ว่าก็ยังบ่ทันทันเพิ่นเด้มาแต่เช้าก็ของหลาย
ค่ะข้อความเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้ทางพุ่นก็มีเฮ็ดหยังเลยผู้น้อยๆนี่หนูนาสุดยอดสุดยอดอาหารธรรมชาติทางเมืองลาวหลายคักหลายแหน่ครับกุ้งฝอยหอยขมกระปูนา กระปูหินมีหอดอึ่งพุ่นนะโอ้ยกระปูนาครับมาเป็นสอบเลยพุ่นนะโอ้โหโพดโพแท้
มาหลายสอบ
มาหลายสอบกว่านี้อีกยังบ่เบิดบ่นี่อ้าติโทไปหาแนวใดคือได้หลายใช่เนาะพุ่นเราไปส่งก่อนแล้วพุ่นว่าอ๋อคักอีหลีครับเพิ่นว่ากินในมันสิเป็นเหนียวๆพุ่นว่าหมากหยังก็คือนี่
มักเดือยจ้ะ
เออบักเดือยบักเดือยป่าครับโอ้หลายตัว
อยู่ให้หน้าอยู่สวน
อยู่สวนบ่นี่แนวปลูกบ่นี่
โอ้ยปลูกได้อะไรจังได้ปลูกบ่ได้
<laughs> ผมก็ว่าของป่าปลูกเอาแล้ววะซื้อเลยแล้ววะอ้าติโทหมากเข่งหมากเดือย ไม่ครับ แล้วกินอีหยังผู้สาวนี่บ่มักเข่งโอ้มักเข่งแซ่บอยู่บ่แซ่บ
แซ่บแล้ววะ
สิโปมครับเพิ่นว่ากับปูนาเด้อตัวสีแดงๆอืมลูกสมอหมักสมมอปลาน้ำโขงครับกับหลายชนิดหลายแนวครับบางอย่างผมก็บ่ฮู้จักคือกันอันนี้ก็สิเป็นปลาปลาบักบานบ่นี่เกล็ดจังซี่น่ะ
บ่ปลาเพียงปลาเอิญ
โอ้ปลาเอิ้นโอ้ปลาเอิ้นครับ
อันนี้ปลานี่ขายอะไร ร้อยห้าสิบจ้า
อันนี้ร้อยห้าสิบเอาไปอูไปหมกเนาะจังซี่อู้เป็นตาแซ่บคัก
แม่ตัวเล็กจัง
อุ้ยพุ่นครับสุดเลงยาวลาดฟาดลงไปพุ่นพี่น้องหอยขมหอยเชอรี่
ยังไงลูกหาเนี่ยไปโตเบิกอันเอกพายุนะทางหันกับปลาดุกมัน
ปาติโทมาเลาะมาอ่อนซ่อนมาสะอ่อนนำกันสามสิบบ่นี่
เขาบ่ได้กินบ่ได้ขายป่า
หนังพวงหน่อไม้ไม่แปลกก็มีครับอันนี้ก็มีไอ้น้องงัวหลายครับน้องงัวทั้งพุ่นนะน้องวัวออกปลาคบปลาเพาะปลานางนี่ไม่แปลกไม่ไต้บ้านเฮาล่ะเขาจะเอิ้นไม่ไต้ไม่แปลกไปบ่เป็นแล้วบัดนี้หลายคักครับกุ้งฝอยอ้าติโทปลานางบ่นี่กุ้งน้ำโขงบ่ตัวใหญ่ๆนี่แม่นบ่กุ้งหนองคือตัวใหญ่แท้เนาะบัดนี้เนาะใหญ่แต่แซ่บกุ้งธรรมชาติปาดบักหอยแล้วไหมมาครับตลาดทุกเช้าวันจันทร์และก็วันพฤหัสบดีครับตลาดธาตุพนมตลาดไทยลาวจุดผ่อนปลนการค้าชายแดนผมรอบ่ทั่วทั้งพี่ก็มีเด้อผมตัวต่อตัวต่อกับปูกับปูก็มีตัวแม่ตัวผู้เลือกเอาครับงามน้อยงามใหญ่สุดยอดอาหารธรรมศาสตร์คักอหลีอลอโพดโพมีเบิดซุแนวครับศูนย์รวมเลยศูนย์รวมอาหารบ้านๆอาหารธรรมศาสตร์อาหารตามฤดูกาลครับคักอหลีอลอปลาแก้วปลาบึกบ่ครับนี่ปลาบึกคือปลารวยเนาะแนวนี้เนาะ ปูปลาหน้าน้ำหนูนามีเบิดอาหารตามฤดูกาลช่วงปลายฝนต้นหนาวหลังออกพรรษาหลังออกพรรษาครับนาเกี่ยวข้าวแล้วไว้พุ่นงัวควายก็ออกน่องออกหยังพุ่นมีฮอดน่องงัวน่องควายพี่น้องเอ้ยอาหารธรรมชาติจะมันหลายคักหลายแน่ย่างยากจักหน่อยจราจรติดขัดของขายก็หลายคนเลาะก็หลายหลายอ่อนซ้อนแฮงมีไข่มดแดงเออมาแต่เมืองหยังน้อนี่
มาตั้งแต่สวรรณเขต
มีไข่มดแดงแล้ว
โดย
โอ้ย
มีคุยาม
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 แต่ว่ามันหันบ่แม่นไข่ตรงเนาะอืมไข่น้อย
ไข่น้อย ไข่ใหญ่ละเลือกยามอยู่
ผักกะหญ้า
โดย
อีแม่ปลาหยังจังซี่
ปลาพอ
ปลาเพาะเขาจะเอิ้นปลาเพาะเนาะผมนึกว่าปลาบึก
ปลาพอปลาใน
อืมทางนี้พญาตินอหวายคนก็หลายของขายก็หลายนี่ตั้งแต่อาหารธรรมชาติจากเมืองลาวครับคุณหมากหยังเนาะบักบักอึบักหยังบุเขาเจ้าญาติไว้ผมมาซองบักอึบัดนี้
ปลาเด้อหัวปลาหัวละสามสิบบาท
โอ้ติโถคักสุมุมหลายสุหม่องหลายสุบอนหลายแหน่ก็สิเป็นหน่อไม้คักแหน่
เปไปใส่แล้ว บอกว่าจะพักทองเปไม่ค่อยเด้อบอกว่าย้ายขาไปจำแล้วจะเอา
คักอเลียหลอได้พี่น้องนี่ไข่มดแดงมีแล้วหลายแล้วครับเริ่มเห็นหลายแล้วบักหอยกบนาจิโปมเบิ่งกระปูเรากระปูนาบ่แนวนี่
จ้า
มันแต่ว่ามันออกเป็นสีแดงๆเนาะคล้ายๆกับกระปูหินเนาะ
ปูหินต่างหาก
แม่นบ่
เออปูหินน่ะมันจะแข็ง
เจ้าเจ้าขายโลเท่าใด
โลยี่สิบบาท
ฮะ
ยี่สิบ
เว้าไป
ห้าบาทบ้านเฮานั่น
โลละซาว
จ้า
คือขายว่าซ้ำหมู่
เอ้ได้ไหนอ้าวหมูขายเท่าไหร่
หมู่ขายร้อยกว่า <laughs>
อยากได้แล้วเนาะ
เออ
อยากได้ได้อยากได้ขายให้เจ้า
โลละซาวโอ้ทนเลือกเนาะบัดนี้เนาะโลละซาวอีหลีโอ้ยอ่อนซ้อนนำเจ้าเด้
กัดหมดเลยนะ
อืมค่อยเลาะเบิ่งก่อนคักแน่อีหลีเลาะเบิ่งเด้อครับหลายอะเลียอะลอมาเบิ่งแล้วก็มันก็อ่อนซ้อนครับอ่อนซ้อนแนวกินแนวขายแต่ละแต่ละพื้นที่แต่ละเมืองแต่ละหม่องบ่อนนี่มันก็จะบ่คือกันเนาะของกินของขายครับวัฒนธรรมการกินก็จะบ่คือกันครับแต่ว่าสองฝั่งไทยลาวไทยสองฝั่งลาวไทยนี่คือกันครับคือกันอาหารการกินนะแต่ว่าได้เปรียบแน่เพิ่นก็จะเป็นธรรมชาติเพิ่นยังหลายครับของธรรมชาติเพิ่นก็จะเหลือหลายกว่าทางเฮาแหน่จักหน่อยไข่มดแดงกบนา กบเบ็ดพู้นน่ะ
ไปเรื่อยๆอะนะ
ก็เลยถือโอกาสเที่ยว
แม่น
ฟ้าสีสวย
นะคะอย่าลืมติดตามเพจด้วยนะ ฟ้าสีสวย
ซื้อคือกันเบิดเลยเนาะ
แม่น
บ่มีหลายชื่อตัว
ไม่มีหลายชื่อเอาชื่อเดียวกันหนึ่งสองสาม
บ่หลายใจ <laughs> หนึ่งสองสาม
อันเดียวกันหมดเลยค่ะเหลือเพจที่สี่ลุ้นเพจที่สี่ช่วยหน่อยนะคืะ
ครับไปไปรอพี่ อ ม ไก่ฟ้าไก่ฟ้าสีสวย เลาะคือเก่าครับหาเลาะเบิ่งอาหารธรรมชาติทางเมืองลาวเพิ่นเอามาขายหลายครับ ทางเฮาก็สิบ่ค่อยมีปานใดทางเพิ่นก็สิหลาย แม่นเอามาขายคือเอามากิน
เอามาขายมากินพร้อมจ้ะ
<laughs> กินโซ่พร้อมเพิ่นว่ามันสิเป็นลูกเหนียวๆบ่ลูกเดือยเจ้าปลูกหรืออยู่ป่า
ซื้อกับเจ้าจ้ะ
ซื้อเขาเจ้าเขาเจ้าก็ปลูกคือกัน อืมต้องปลูกเอาคุมื้อนี้เพิ่นว่าไข่มดแดง โตมันก็น้อยไข่มันก็ยังน้อยอยู่มันบ่แม่นยามมันเนาะแม่นบ่อีแม่ เขาเจ้าเอิ้นหยังไข่ฝากบ่ ไข่ฝากมันมันบ่ทันใหญ่อู้ยข้อยคือหอมปลาแดกแท้เนาะบัดนี้เนาะ ปลาแดกเฮ็ดเองปลาแดกปลาน้ำโขงบ่นี่ บ่ มันหอม
อืม
ปลาลงตอนปลาลงลี
สามสิบโลนะหกพัน
เฮ้อมีหอดหางนก
เออสามสิบกิโลกูได้หกพันบาท
ลังนกแท้ของแท้อหลี
ได้ไปเสก
ของแท้อหลีเด้อนี่เด้อ บุกเสกเรียบร้อย บ่
เด้อแมงนี่เด้อ นี่ก็ยาก
อืม <laughs> เรากำลังปลุกเสกอะไรใหม่ๆเลย ห้างนกเขาจะเอิ้นห้างนกอีหยัง นกกระจอกกระจอกฟ้าเด้เนาะ
จอกเทศ
กระจอกเทศมันอยู่บ่ได้ดอกข้างสมัย <laughs> กระจอกน้อยนี่บ่เอ้า
จอกน้อย
โอ้ห้างนกกระจอกครับ เห็นแต่เขาเจ้าเอาไปเขียนไว้น้ำเฮือนน้ำสั้นนะนะ อืมกันผีกันผีก็ได้แล้วปลุกเสกให้อย่างดีพุ่น อดลายมุ่น
จักคนอื่นเขาก็สิไปนะมา
เฮ้อคักเนี่ยหน่อไม้ครับ
คนบอกเราเด้อ แดงนะบ่ได้มาขายบ่ ขายมาขายกิโล
โอ้ก็คือหาง่ายแท้เลย อยู่ทางพุ่นเขาจะเอื้อนจิหล่อเนาะ
เอาเอิ้นจิโลอยู่พี่เอิ้นจิโป
มาขามมาพี่มันแปลงแปลงพันธุ์เด้ มันเป็นจิโป่ม ปลาซิวกุ้งฝอยหอยขมจักแม่นกระตาหยังบู้ตัวนี้
ของเงินในอ้าย
ป่าโทษเด้อครับ โอ้ยเพิ่นปอกใหม่ๆปอกสดๆ หวายขมขมอยู่บ่
ผม
ขมแล้ว <laughs>
ซีเบิ่งเลยบ่มีดอกหวายบานน่ะซีเบิ่ง
ซิมมันก็สิขมคือว่านั่นแหล้วกันว่าหวายขม
ถ้ามีคมละ
<laughs> คักแน่
ถ้ามีคมแล้ว
เอามาขายบ่บักเหมานี่
เอามาขาย
เอามาขายบักเหมาบ้านเฮาบ่หน่วยน้อยๆนี่แหม
มากชุ่มชื้น
มันมันสิมีบักบักเหมาตาควายกับบักเหมา บักเหมาน้อยๆอะนะ
นี่แหละ
เหมาน้อยบ่นี่ จะเบิ่งแม่นอยู่บ่
มีผู้จะได้มาสวยได้ไดฮะมีผู้จะได้สิมาเอาสวยอีกได้ไดโอ้ยน่ะยังลาย
บักเหมาน้อยโอ้แม่นอีหลี เหมาน้อย
ค่อยมาแล้วค่อยนั่นก็โอ้ยค่อยว่าค่อยปลูกหลายโอ้ยน่ะ ปลูกเอง
คือหลายแท้ผู้ใดมาก็ได้ หน่อไม้จิโปม อยากได้แบบสดก็มีอยากได้แบบ เพิ่นเอิ้นขั่วมาคือจั่งใดเนาะแนวนี้เนาะ
ยังบ่ได้ขั่วจ้า
เอ้าบ่ได้ขั่วบ่
ใส่ขี้มาให้สำหรับผู้ใดผู้บ่มีลูกบ่มีเมียเฮ็ด
ห่วย <laughs>
จะหน่อยเพราะว่าซื้อจิรอเมื่อเพราะว่าใส่บ่เป็นแล้วลูกเมียก็บ่มี
เออ ผมนี่ล่ะผู้หนึ่งหัวหางขาแยกออกแล้วเด้ เขาเจ้าปอกหวาย
ว่าบ่แน่ได้บางคนบ่มีเมียมาซื้อไม่กิโลบ่ได้กินแท้
อาหารธรรมชาติช่วงปลายฝนต้นหนาว ออกพรรษาลาพระเจ้ามีฮอดฮังไข่มาขายบัดนี้
กิโล
จิรอบ่นี่
จ้า
โอ้มันกลายเพศเนาะ
นี่
มันกลายเพศแล้วมันเป็นจิรอมาผีเป็นจิโปมบัดนี้ เอาเมืองไทยล่ะเขาเจ้าเอิ้นบ่คือกันครับจิโปมจิรอล่ะไป มันกำลังไข่กำลัง กำลังมันโอ้ มีแต่แนวแซ่บโอ้ กระปูก็หลาย จะเป็นเพิ่นหาได้หลายแฮง หือ คือเห็นแมงดา แม่นแมงดาอยู่บ่
แมงดาจ้า
แมงดาอีหลี เจ้าขายเท่าใดนี่ขาย
อันซื้อนำเขาเจ้าน่ะโตละซาวบาท
ซื้อมาบ่ ตัวละซาว
แม่น อันนี้น่ะห้าสิบสามโตพอดีพันหนึ่ง
ตัวผู้หรือตัวเมียแนวนี้
ผสมกัน
ผสมบ่ ผสมกัน ตัวละซาวครับแมงดายามนี้มันก็สิหายากจักหน่อยอันนี้เป็นแมงดาธรรมชาติ คนมีข่าอยู่ข้างเทิง <laughs> เรามาขายข่าแล้วข่าแก่ใส่ โอ้ยตำแจ่วบองคือสิเป็นตาแซ่บเนาะนี่เนาะ หอมๆเลย สุดยอดบรรยากาศตลาดไทยลาว ต้มไก่ต้มเป็ดก็แซ่บบ่มีเป็ดมีไก่หั่นติ บ่ทันเห็นอยู่นี่